ค้างไว้ก่อนนะครับ
เพราะทางท่านพลตำรวจโทไตรรงค์เนี่ยช่วย ช่วยเหลือติดตามเด็กหลังจากที่มูลนิธิกระจกเงาเนี่ยรับแจ้งวันนี้เนี่ยยื่นข้อมูลคนหายแล้วก็มีกรณีที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนเป็นกรณีเด็กหญิงอายุ สิบหก ปีที่ถูกล่อลวงไปตั้งแต่เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาแล้วนะคะปัจจุบันเนี่ยเด็กติดต่อกลับมาว่าถูกบังคับให้เป็นสแกมเมอร์และถ้าหากว่าต้องการเดินทางกลับประเทศไทยอะค่ะต้องจ่ายเงินค่าไถ่เป็นจำนวนเงิน หกหมื่น บาทค่ะ วันนี้ก็เลยนำข้อมูลเนี่ยมายื่นให้กับทางท่านพลตำรวจโทไตรรงค์เพื่อช่วยขอความอนุเคราะห์ในการช่วยเหลือติดตามแล้วก็ประชาสัมพันธ์เรื่องของ ไม่ไม่ไม่ให้คนไทยเนี่ยได้ถูกล่อลวงไปเป็นแก๊งสแกมเมอร์ข้ามชาติค่ะ
จากข้อมูลที่ทางมูลนิธิกระจกเงานำมาให้เนี่ยก็จะทำให้เห็นว่ายังมี ความพยายามที่จะ ล่อลวงนะครับหรือชักชวนเชิญชวนพี่น้องคนไทยเนี่ยไปทำงานที่ scam center ยังฝั่งกัมพูชาก็หมายความว่ายังมี scam center ที่ยังไม่ถูกทางการกัมพูชาเนี่ยเข้าไปตรวจสอบนะครับตามที่ผลข่าวเนี่ยอีกจำนวนมากนะครับเฉพาะข้อมูลที่ทางการไทยเราเคยส่งไปให้กับทางการกัมพูชาเนี่ย ถึงหกสิบสองจุดนะครับแต่เราดูตามข่าวเนี่ยยังมีการปรากฏข่าวสารนะครับว่ามีการเข้าไปตรวจสอบจากทางตำรวจกัมพูชาเนี่ย ยังไม่กี่จุดเองนะครับก็ยังมีข้อมูลเยอะที่ต้องประสานการปฏิบัติกันนะครับ ในส่วนนี้อยากจะประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนพี่น้องประชาชนนะครับว่าอย่าได้หลงนะครับไปเป็นเหยื่อทำงานอย่างแก๊งสแกมเมอร์นะครับถ้าจะมีรถมารับไปทำงานเนี่ยท่านต้องสันนิษฐานเลยอันนี้ไปทำงานไกลแล้วไปทำงานที่แก๊งสแกมเมอร์อย่างประเทศเพื่อนบ้านแน่นอน หรือชักชวนไปเจอกันยังจุดนัดหมายตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นชายแดนทางด้าน ตะวันออกนะครับก็คือไปเจอกันที่แม่สอดบ้างหรือ แม่สายบ้าง เชียงแสนบ้างนะครับทางด้านเหนือหรือทางด้าน ตะวันออกนะครับนะตะวันตกก็คือทางเมียนมาทางเหนือก็คือสปป.ลาวตะวันออกก็คือทางกัมพูชาไปเจอกันที่สระแก้วบ้างจันทบุรีบ้างอย่างเงี้ยท่านต้องรู้เลยถึงเขาบอกว่าไปทำงานที่จังหวัดนั้นแต่มันไม่ใช่หรอกนะครับอย่างนี้ เป็นการไปทำงานแก๊งสแกมแน่หรือถ้าท่านสมัครใจท่านรู้อยู่แล้วว่า เขาโพสต์ไว้ว่าทำงานสายเทา ที่ปอยเปตเงินเดือนดีท่านสมัครไปให้ท่าน กลับใจนะครับถ้าท่านยังไม่เดินทางไปนะครับเขาให้ข้อมูลกับเจ้าที่ตำรวจหรืออยากปรากฏเป็นข่าวนะครับไม่ได้ทำงานสุขสบายอย่างที่เขาโฆษณาและท่านยังจะถูกทำร้ายร่างกายถูกบังคับ กักขังนะครับไม่สามารถที่จะมีอิสระในการใช้ชีวิตได้อย่างที่เขา